ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ມາເຈີກັນອີກແລ້ວເນາະ ຄລິບນີ້ດາຈະພາເຮັດປັດເຕີຊູຄຣີມເນາະ ມີปัดเตีชูช็อกโกแลต และก็ชาเขียวเนาะ มันก็จะเป็นแบบ อื้อหือ ใส่ครีมเนื้อนุ่มๆแบบนี้เนาะ แซ่บๆเนาะ มาเบิ่งนำกันเลยขั้นตอนส่วนที่หนึ่งเนาะ อันนี้เป็นส่วนของหมวกมันเด้อเนาะ ส่วนของหมวกของปัดเตอร์ชูครีมเนาะ ก็จะมีแป้ง แล้วก็มีน้ำตาลไอซิ่งหรือว่าน้ำตาลผงนั่นเอง แล้วก็เนยอ่อนโตเนาะ ออกมาจากตู้เย็นให้มันอ่อนเนาะ หลังจากนั้นเราก็มาผสมทุกอย่างเข้ากันเนาะ หมดทุกอย่างสี่อย่างอะไรเนาะ เข้ากัน ก็จะมีเนย มีน้ำตาลไอซิ่ง มีแป้งเค้กเนาะ แล้วก็ผงโกโก้ แล้วก็เอามือขยำขยำโลดเนาะ ให้มันเข้ากันดีๆเนาะ ประมาณนี้เนาะ อ่า ตัวชาเขียวก็เฮ็ดคือกันเนาะ เราต้องเฮ็ดเทื่อละ อันนี้คือหมวกมัน หมวกปกปัตเตอร์ชูเนาะ เราก็มาเฮ็ดตัวทับอิฐนี้ก่อนเนาะ หลังจากขยำเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็อ่าเฮ็ดแรปใส่แพ็คแล้วเฮ็ดเป็นแผ่นๆๆแบบนี้เนาะ แล้วก็เข้าไว้ในฟรีเซอร์ให้มันเซตโตเนาะ ทั้งอ่าช็อกโกแลตแล้วก็ชาเขียวแม่นเฮ็ดแบบนี้คือกันเลยเนาะ ผสมทุกอย่างลงไปเอามืองมๆๆๆประมาณนี้เนาะ อื้อหือ เว้าซะเป็นตาแซ่บมืองมๆ <laughs> เนาะ แล้วก็เฮ็ดเป็นแผ่นๆบางๆ แล้วก็เข้าไว้ในฟรีเซอร์คือกันเนาะ ปะไว้ บัดนี้มาเฮ็ดส่วนที่สองเนาะ ส่วนที่สองเป็นส่วนของใส่ครีม ใส่ครีมก็จะมีนมเนาะ มีแป้ง มีน้ำตาล มีไข่แดง มีเนย แล้วก็มีวานิลาเนาะ ประมาณนี้ มีอยู่อ่าหกอย่างคือกันเนาะ สำหรับใส่ครีม อ่า เราก็จะมาเอาไข่แดงกับน้ำตาลหั้นตีกันเนาะ เอามาตี อ่า ผสมกันเนาะ บ่แม่นเอามาตีกัน <laughs> เริ่ม เริ่มสับสนแล้วผู้พากย์ก็ได้เนาะ เออ คนๆๆๆให้น้ำตาลมันเข้ากัน ให้น้ำตาลกะว่าเออมันเข้ากันแล้ว หยังแล้วเราก็ค่อยใส่ส่วนต่อไป ใส่นมลงไปเนาะ คนๆๆให้น้ำตาลมันละลายดีหั้นแหละเนาะ แล้วเราค่อยนำไปตุ๋นเนาะ ตุ๋นโดยการรอน้ำนะเนาะ เราจะบ่ เราจะบ่เอาไปตุ๋นแบบไฟเลยนะ อันนั้นมันคือมัน มันจะไหม้ง่ายโพดอะนะ เราจะตุ๋นโดยการรอน้ำดีกว่าเนาะ เนื้อมันค่อยแบบว่าอ่าเนียน แล้วก็แบบว่าบ่มีจุดไหม้ คันเราตุ๋นใส่ไฟเลยหั้นมันเสี่ยงจะกะ เสี่ยงไหม้ <laughs> เราต้องตุ๋นไฟอ่อนๆเนาะ แล้วโอ๊ยเสียเวลาเนาะ ตุ๋นรอน้ำดีกว่าเนาะ มา แล้วก็คนก่อน คนให้น้ำตาลมันละลายก่อนเด้อ แล้วเราถึงจะเอาไปตุ๋นเด้อทุกคน คนอยู่หั้นแหละเนาะ แล้วก็ค้างน้ำไว้โลดให้ร้อนเนาะ หลังจากอันละลายหมดแล้ว แล้วก็นำมาตุ๋นเลยจ้าเนาะ ประมาณนี้ ตุ๋นรอน้ำดีที่สุดเนาะ ถึงมัน มันจะช้าแหน่ ใช้เวลาแหน่ แต่มันก็แบบปลอดภัย บ่ให้มันไหม้ประมาณซี้เนาะ คันเอาไปตุ๋นเลยบ่รอน้ำเนี่ย อื้อหือ เปอร์เซ็นต์มันติดก้นมันอันนั้นมันค่อนข้างสูง ให้มันแหลวๆจั่งซี้เนาะ นี่ถือว่าเรียบร้อย ຖືວ່າໄດ້ແລ້ວເນາະ ຫຼັງຈາກນັ້ນສຸດທ້າຍກໍຄືໃສ່ butter ລົງໄປ ອ່າ ເນີຍເນາະ ເນີຍ ເນີຍເຄັມລົງໄປ ອັນນີ້ຄືປົງລົງມາແລ້ວກໍໃສ່ເນີຍລົງ ລົງເລີຍເນາະ ໃສ່ເນີຍລົງແລ້ວກໍຄົນໃຫ້ເນີຍເຂົ້າກັນ ໃຫ້ມັນລະລາຍເນາະ ຄົນໆໆໆໆຢູ່ຫັ້ນແລ້ວເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເນີຍລະລາຍມັນເຂົ້າກັນດີຮຽບຮ້ອຍປຶບ ເຮົາກໍ wrap ແພັກໄວ້ໃນຕູ້ເຢັນເນາະ ການ wrap ກໍຄືເຮົາຈະເອົາພລາສຕິກ wrap ນະ ຄົມໆປົກລົງທາງໜ້າຂອງຄຣີມເລີຍເນາະ ປະໄວ້ໃນຕູ້ເຢັນຫັ້ນເລີຍເນາະ ສຳລັບໃສ່ຄຣີມເນາະ ແຕ່ວ່າຍັງ ຍັງບໍ່ແລ້ວເດີ້ຂັ້ນຕອນນີ້ ແຕ່ວ່າພັກໄວ້ກ່ອນ ບັດນີ້ມາເຮັດໃນສ່ວນຂອງສ່ວນທີສາມເນາະ ສ່ວນທີສາມແມ່ນເປືອກຂະໜົມເນາະ ກໍຈະມີສ່ວນປະສົມຢູ່ຫົກຢ່າງ ນີ້ຄືໄດ້ເຮັດສອງສູດເນາະ ມັນກໍເລີຍຫຼາຍເດີ້ເນາະ ເພາະວ່າດາຈະແບ່ງບ້ານແມ່ຍ່າແດ່ ບ້ານນ້ອງສາວ ບ້ານຕົວເອງແດ່ ປະມານນີ້ເນາະ ກໍເລີຍວ່າເຮັດຫຼາຍເນາະ ກໍປະມານນີ້ເນາະ ມີແປ້ງ ມີເນີຍ ມີນ້ຳຕານ ແລ້ວກໍມີໄຂ່ເນາະ ປະມານນີ້ ແລ້ວກໍນ້ຳທຳມະດາ ນ້ຳດື່ມນີ້ແຫຼະເນາະ ກ່ອນອື່ນໝົດເຮົາກະມາຕົ້ມນ້ຳດື່ມກັບເນີຍ ເຮົາ ເຮົາຈະເອົາມາຜັດເດີ້ ຕົ້ມນ້ຳດື່ມກັບເນີຍກັບເກືອລົງໄປ ສຳລັບເປືອກນີ້ແມ່ນຜັດເນາະ ເຮົາຈະໄປລໍນ້ຳບໍ່ໄດ້ເນາະ ປະມານນີ້ ແລ້ວກໍໃສ່ເກືອລົງໄປ ແລ້ວກໍຄົນໃຫ້ສ່ວນປະສົມມັນລະລາຍໝົດເນາະ ປະມານນີ້ ຕົວນີ້ເຮົາຕ້ອງໃຊ້ຕະກ້ອມືເນາະ ຫຼັງຈາກມັນ ອ່າ ລະລາຍໝົດແລ້ວ ເຮົາກໍຄ່ອຍໃສ່ນ້ຳຕານລົງໄປ ຕາມສັດສ່ວນທີ່ວ່າເຮົາຊັ່ງຕວງໄວ້ແລ້ວເນາະ ມັນຟົດບອບໆແບບນີ້ແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍປ່ຽນໃສ່ໄມ້ພາຍ ແລ້ວກໍແປ້ງລົງໄປຜັດເລີຍຈ້າເນາະ ຄົນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ເລີ່ມລະຈ້າ ເລີ່ມຄົນໃຫ້ກ້າມແຂນຂຶ້ນເນາະ ຄົນບໍ່ໃຫ້ຢຸດເລີຍ ຄົນ ຄົນ ຄົນໄວໆ ຄົນແຮງໆເລີຍແຫຼະເນາະ ຜັດ ຜັດ ຜັດແປ້ງໄປ ຈົນກວ່າແປ້ງມັນຈະຕິດຕິດກົ້ນເນາະ ເຖິງ ເຖິງສຸກເນາະ ປະມານນີ້ ເຮົາສັງເກດໄດ້ເຫັນບໍ່ ແປ້ງມັນຕິດກົ້ນໝໍ້ ແປວ່າສຸກໄດ້ທີ່ແລ້ວ ເຮົາກໍປົງລົງມາເລີຍເນາະ ປ່ຽນໃສ່ຊາມເລດເລີຍ ປ່ຽນໃສ່ຊາມເລດແລ້ວກະໃຫ້ມັນອຸ່ນໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ພີໆ ໃຫ້ມັນອຸ່ນໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຄ່ອຍໃສ່ໄຂ່ລົງໄປຕີເດີ້ທຸກຄົນ ໃສ່ໄຂ່ລົງໄປເທື່ອລະໜ້ອຍລະໜ້ອຍຕີ ພີໆອອກກ່ອນ ໃຫ້ມັນກະວ່າມັນຄວາມຮ້ອນອອກໜ້ອຍໜຶ່ງກ່ອນ ແລ້ວກໍໃສ່ໄຂ່ລົງໄປ ເຮົາແບ່ງໃສ່ສາມສ່ວນເນາະ ໃຜຂີ້ຄ້ານກໍໂພກລົງບາດດຽວເລີຍກໍໄດ້ ກໍໄດ້ເນາະ ແລ້ວແຕ່ <laughs> ແຕ່ອັນນີ້ແບ່ງໃສ່ສາມສ່ວນ ແລ້ວກໍໃຊ້ເຄື່ອງຕີເນາະ ຕີຈົນນຽນ ຈົນເຂົ້າກັນ ຈົນໄຂ່ກັບແປ້ງເຂົ້າກັນດີເນາະ ປະມານນີ້ ຕີໄປ ຕີໄປຈົນ ຈົນມັນອຸ່ນໆ ຈົນມັນຕີບໍ່ໄປແລ້ວຫັ້ນນະ ປະມານນີ້ເນາະ ເບິ່ງທີ່ດາຕີ ແລ້ວກໍຈະຕີ ແລ້ວກໍຈະຄົນນີ້ເນາະ ປະມານນີ້ເນາະ ຄືດາໃສ່ໄຂ່ໝົດແລ້ວເນີ້ຍເນາະ ຈົນຊິແບບ ຈົນຊິບໍ່ໄປແລ້ວ ມັນນຽນຈົນເຂົ້າກັນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ນີ້ເນາະ ຖືວ່າໄດ້ ຖືວ່າໄດ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ແລ້ວຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍມາກຽມໃສ່ຖົງບີບຫົວບີບເພື່ອບີບເລີຍຈ້າເນາະ ສຳລັບໂຕເປືອກຂະໜົມເນາະ ປະມານນີ້ ຕີຈົນອຸ່ນແລ້ວກໍມາບີບຈ້າ คือนางຄ້າนหายหลายเทื่อ นางก็หายบาดเดียวเลย เต็มอึกนึกบีบยากสุดๆ <laughs> แนะนำอย่าสู่ใส่เต็มเด้อ <laughs> ใส่หลายเพราะขี้คร้านหายหายรอบสองเด้ แล้วก็ค่อนข้างบีบยากเนาะ อ่า เราจะเฮ็ดก้อนน้อยก้อนใหญ่ตามใจเราเด้อเนาะ แต่ว่าด้าเฮ็ดห้าก้อนต่อถาดก็คือก้อนใหญ่ประมาณนี้เนาะ นี่เรียบร้อย จุบหัวลงไป ก้อนใหญ่ก้อนน้อยตามใจเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเฮ็ดตัวหมวกอ่าช็อกโกแลตก่อน เราก็เอาช็อกโกแลตที่ว่าเราเอาไว้ในตู้เย็นหั้นเอาออกมาเนาะ แล้วก็เอาอ่าเอาอิหยังก็ได้เนาะที่แบบว่าให้มันเท่ากับก้อนที่เราบีบหั้นเนาะ มาโพะมาคมให้มันเป็นมนๆแล้วก็โพะใส่ทางหน้าเนาะ เนาะ ประมาณนี้ ห้าก้อนก็คือเฮ็ดใส่หมดห้าเนาะ ด้าก็เอาจอกนี่แหละขีดวง แล้วก็เอาจอก เอาปากจอกนี่มาคมช็อกโกแลตใส่เนาะ มันมันบ่มีอันตัวแผ่นสเตนเลสก็เลยว่า เออ หาหมุนใส่อิหยังที่มีดีกว่า ประมาณนี้โพะลงไป หลังจากแล้วแล้วเราก็เข้าอบเนาะ เรียบร้อย ด้าอบประมาณอ่าสามสิบห้า สี่สิบ นาที ด้าใช้ไฟอยู่ สามร้อย เนาะ เตาแต่ละบ้านบ่คือกันนะทุกคนเนาะ แล้วตัวที่เหลือเราก็เอามาเรียงๆๆแผ่แบๆคือเก่าแล้วก็เข้ามาในตู้เย็น นี่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับหน้าช็อกโกแลตเนาะ แล้วก็พักไว้ในตะแกรงให้มันเย็นนะ มันก็จะเป็นเบาๆ ทางในก็จะเป็นโล่งๆบ่มีหยังนะ ต่อมาก็จะมาบีบตัวหน้าชาเขียวต่อเนาะ ประมาณนี้ ตัวหน้าชาเขียวนี้เริ่มบีบง่ายแล้วเพราะมันเริ่มน้อย แนะนำอย่าใส่หลายเดี๋ยวใส่บ่วงเดียวพอ <laughs> แล้วก็จะเอาปากจอกมาคมคือเก่าเนาะ มาคมแล้วก็โพะใส่หน้าชาเขียวคือเก่าเนาะ เทื่อละห้าก้อนเนาะ เพราะว่าถาดหนึ่งอ่าได้เฮ็ดแต่ห้าก้อนเนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะหน้าชาเขียวประมาณนี้แล้วก็จะเข้าอบคือเก่าเนาะใช้ไฟเท่าเก่าเลยเนาะ เตาอบแต่ละบ้านความแรงความร้อนมันบ่เท่ากันเด้อ อันนี้ดาเว้าในเชิงของเตาอบตัวเองเนาะ อบจนให้มันเหลืองพู้นแหละเนาะ จนให้มันสุกเหลืองเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็ตีวิปปิ้งครีม ตีวิปปิ้งครีมมาผสมกับครีมอ่าตัวไส้มันที่ว่าเราเฮ็ดไว้ตู้เย็นตอนขั้นตอนที่สองหั่นเนาะ มาผสมกัน ประมาณนี้เนาะ คนคนคนตะล่อมตะล่อมให้มันเข้ากัน ไว้เกี่ยมยัดไส้ ถ้าเราอยากได้ไส้ช็อกโกแลตเราก็แบ่งเอาช็อกโกแลตใส่ละคน ถ้าเราอยากได้ใส่ชาเขียวก็แบ่งเอาชาเขียวใส่ละคนเนาะ แต่ว่าด้าเฮ็ดใส่ครีมสีเดียวเลยเนาะบ่ได้แบ่งเนาะ ชาเขียวก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ออกมาพักไว้ในตะแกรงให้มันเย็นก่อน ถึงจะยัดครีมลงไปเนาะ ประมาณนี้เลย แล้วก็บีบส่วนด้าบีบให้มันตัวที่เหลือให้มันหมดเนาะ ได้ประมาณสิบห้าก้อนเนาะ สิบห้าก้อนเด้อเนาะสำหรับอ่าสิบห้า สิบเจ็ดก้อนพู้นแหละ มันอ่ามันขีดกันเลยเออไล่เป็นสิบห้าดีกว่าเนาะ ได้ประมาณสิบเจ็ดก้อนนี่แหละ ເນາະ ກໍເລີຍໄລ່ເປັນ ສິບຫ້າ ເລີຍເນາະ ປະມານນີ້. ພັກໄວ້ໃຫ້ມັນເຢັນແລ້ວເຮົາຄ່ອຍມາເຈາະຮູຍັດຄຣີມໃສ່ເນາະ. ລຽບຮ້ອຍເນາະ ກໍຈະມີໂຕແຕກແດ່ບໍ່ແຕກແດ່ປົນເປກັນໄປແຫຼະເນາະ ປະມານນີ້. ແລ້ວກໍຈະມາຍັດຄຣີມລົງໄປເນາະ. ຄຣີມທີ່ວ່າເຮົາຜະສົມກັນແລ້ວເຮົາກໍພັກໄວ້ໃນຕູ້ເຢັນແລ້ວນັ້ນເນາະ. ອັນນີ້ຄືດ້າເຈາະຮູໄວ້ແລ້ວ ດ້າເອົາຫົວ ຫົວບີບຫັ້ນແຫຼະ ເຈາະ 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 ເຈາະຮູເນາະ ກໍຍັດຄຣີມເຂົ້າໄປບີບ. ອ່າ ປັດເຕີຊູນີ້ມັນຄ່ອນຂ້າງໃຊ້ເວລາແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເປັນຂະໜົມທີ່ວ່າໃຊ້ເວລາ ແລ້ວກະມັນຈະມີຂັ້ນຕອນໃນການເຮັດສາມສ່ວນ ແຕ່ບອກເລີຍວ່າແຊບ ເປັນຂະໜົມທີ່ແບບ ໂອ້ຍ ແຊບຫຼາຍເນາະ. <laughs> ນີ້ເນາະ ດ້າຈະເອົາຫົວ ຫົວບີບເນາະ ມາແຍ່ໆໆໃຫ້ມັນເປັນຮູຢູ່ກົ້ນ ເພື່ອບີບຄຣີມເຂົ້າໄປ. ບີບໃຫ້ເຕັມເລີຍເນາະ ບີບໃຫ້ເຕັມຈົນປູດອອກມາໂລດເນາະ ໃຫ້ມັນເຕັມໆ ປະມານນີ້ເນາະ. ແລ້ວກໍຈະມາບີບຕໍ່ໃຫ້ໝົດເນາະ. ອ່າ ຖ້າເຮົາພັກໄວ້ໃນຕູ້ເຢັນ ຫຼືວ່າພັກ ພັກໄว้ໃນຟຣີເຊີໃຫ້ມັນເຢັນໆ ແລ້ວກໍມາຕັດอะນະ ຄຣີມມັນຈະແຂງເລີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າດ້າບໍ່ໄດ້ພັກ ນີ້ລຽບຮ້ອຍຈ້ະ ກໍມາຕັດໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເລີຍເນາະ. ນີ້ ພ້ອມເສີບ ພ້ອມເສີບເນາະ. ຖ້າເຮົາພັກໄວ້ໃນຟຣີເຊີເນາະ ເວລາເຮົາຕັດຄຣີມມັນກໍຈະແຂງໂຕ. ອັນນີ້ຄືດ້າບໍ່ໄດ້ພັກ ດ້າມາຕັດໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເລີຍ. ຄຣີມມັນກໍຈະເປັນແບບເຍິ້ມໆອອກມາປະມານນີ້ເນາະ. ນີ້ເນາະ ເຍິ້ມໆ ນີ້ສຳລັບໜ້າຊັອກໂກແລັດເນາະ ເຍິ້ມໆ ທາງໃນກໍຈະເປັນໂຄ້ງໆ ເຍິ້ມໆ. ຕໍ່ມາດ້າກໍຈະມາຕັດໜ້າຊາຂຽວໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເນາະ. ຄຣີມມັນໄດ້ໃຊ້ ອ່າ ອັນດຽວກັນເລີຍ ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ແຍກເນາະ ເພາະວ່າມັນຄາລູກແດ່ ລູກນອນແລ້ວກໍຄ່ອຍມາເຮັດໄດ້ ລູກຕື່ນແລ້ວກໍພັກໄວ້ ປະມານຈັ່ງຊີ້ນະ. ຄືຢາກກິນນະເນາະ ແລ້ວກໍເລີຍເຮັດ ບໍ່ໄດ້ກິນດົນລະ. ນີ້ເຍິ້ມໆເນາະ ລຽບຮ້ອຍເນາະ. ທຸກຄົນລອງເຮັດເບິ່ງເດີເນາະ. ດຽວດ້າຈະລົງສູດໃຫ້ຢູ່ຊ່ອງ YouTube ຂອງດ້າ ຫຼືວ່າຢູ່ເພຈເຮັດຂະໜົມຂອງດ້າເນາະ. ດ້າປ່ຽນຊື່ເພຈເປັນ Sunny Cake and Bakery ເນາະ ເປັນຊື່ຮ້ານດ້າສະໄໝຢູ່ລາວເນາະ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຮັບຊົມຄລິບ. ບາຍບາຍ.